ข้อรำพึงที่ 374 นายชุมภาที่ดีย่อมสละชีวิตเพื่อแกะของตน วันหนึ่ง คนเลี้ยงแกะคนหนึ่งเลี้ยงแกะใกล้ภูเขาทาบอร์ มีโจร3 คนปรี่เข้าหาเขาเพื่อปล้นเอาแกะ แม้เขาจะอยู่คนเดียว ต้องสู้กับโจรใจบาป3 คน แต่เขาไม่หนี เขาสู้สุดชีวิตเพื่อไม่ให้แกะของเขาตกในมือของโจร ในที่สุดเขาก็ถูกแทงตาย และโจรก็ขโมยแกะของเขาไป พระเยซูเจ้าเห็นภาพนี้จากการปล้นจี้แต่ละวันในสมัยของพระองค์ พระองค์จึงเปรียบเทียบให้เห็นภาพจากบทพระวรสารนักบุญจอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 18 พระองค์ตรัสว่า เราเป็นนายชุมภาที่ดีผู้ที่พร้อมจะสละชีวิตเพื่อฝูงแกะของพระองค์ คำถามวันนี้คือ ถ้าพระเยซูเจ้าพร้อมที่จะสละชีวิตของพระองค์เพื่อเรา เราควรจะพร้อมที่จะทำอะไรเพื่อพระองค์ล่ะเพื่อพระองค์ล่ะ พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng